เดี๋ยวดูจังหวะนี้เลยครับนี่ครับแย็บซ้ายไปก่อนครับน้องโอครับ หลังจากนั้นก็วนออกมาครับวนออกซ้ายครับเตะขาไปครับแล้วก็นี่คือจังหวะสุดท้ายของเกมชิงแชมป์บัลลังก์โลกของศึกวันในวันนี้เลยครับ คือเลียมเองก็ดูเหมือนจะพยายามลุกเหมือนกันแต่ว่าลุกไม่ได้ครับโอ้มันลุกบ่ขึ้นอาจารย์โอ้ยเสียดายคัก สวัสดีแฟนมวยชาวไทยครับผลการแข่งขันศึกวันแชมเปี้ยนชิพน้องโอเจอกับเรียมเฮริสันครับคู่นี้ต่อยกันห้ายกเลยนะครับผลชั่งน้ำหนักก่อนชกนะครับน้องโอ๋ไก่ย่างนะชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้า ปอนด์ระดับน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เก้าเก้า เรียมนะครับชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับระดับน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสามหก ครับเป็นการชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ครับเปิดเกมมายกแรกนะครับเรียมก็เหมือนจะท้าสู้ครับมีหมัดมีแข้งน้องโอวันนี้นี่มาดุนะครับก็พยายามที่จะตีหน้ายากขู่เหมือนกันมีหมัดขู่ไปแล้วก็มีการเตะขาเนี่ยแหละครับ นี่ก็เป็นสัญญาณแรกครับเตะไปก่อนหนึ่งทีครับเรียมเองก็ดูเหมือนจะขาแข็งๆไปแล้วเหมือนกันครับและก็นี่เป็นจังหวะสุดท้ายครับเป็นการปิดจ็อบปิดเกมของน้องโอครับ เตะขาครับนี่ครับโอ้โหยางแตกครับแหกเลยครับแบบนี้ครับก็ไฟนี้ได้รับโบนัสด้วยนะครับ ห้าหมื่น เหรียญครับหรือว่า หนึ่งล้านแปดแสน บาทครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟที่สุดยอดของชาวไทยครับ ย้ำหน่อยนะครับนี่เป็นเพียงคลิปสรุปผลมวยเท่านั้นไม่ใช่ไฮไลท์แต่อย่างใดนะครับใครอยากจะดูไฮไลท์นะครับลองไปดูลิขสิทธิ์แท้ทาง YouTube One Championship นะครับก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามเอาไว้ครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากทางเราครับใครที่รักมวยชอบมวยนะครับอยากจะเชียร์มวยครับติดตามเอาไว้ช่อง YouTube Sor phattanachai เอาไว้พอกันไหมคลิปหน้านะครับขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งครับแล้วก็มันหมานครับทำอะไรก็ขอให้โชคดีนะครับไปครับเจอกันคลิปต่อไปพอกันไหมคลิปหน้าครับ